สวัสดีค่ะ มาเจอกันแซ่บแบบมัมวันนี้ได้ไก่ทอดนะคะ ไก่นี่ทอดเองนะคะ หั่นมันเป็นน่องแบบแต่ว่าหั่นเป็นชิ้นออกมาอย่างนี้ด้วย เพราะลูกสาวมันไม่กินติดน่องอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะตำบักหุ่งนะคะแล้วก็ผักถั่วพูดำแล้วแต่ก็กินได้นะคะ เนาะ นี่ค่ะมาค่ะมามามาได้ข้าวเหนียวนะคะมื้อนี้ หนึ่งข้าวเหนียวมาค่ะแซ่บแบบมัมมาทานด้วยกันจ้ามาจ้า สวัสดีค่ะ มาเจอกันแซ่บแบบมัมวันนี้มา นี่ค่ะ ไก่ทอดวันนี้ทำไก่ทอดเนาะ ส้มตำตำบักหุ่ง ข้าวเหนียว ผัก คือเก่าค่ะ ทุกอย่างเหมือนเดิม เนาะ มาค่ะ กินข้าวกัน
หืม
ใส่มือนะคะมันนี้ข้าวเหนียว บ่มีกระติกข้าว นะคะ
ก็เลยต้องมาใส่ถ้วย ไก่กรอบกรอบ
อืม
Dummes Schwein, du dämliches
อืม อร่อยไหมคะ
Dummes Dreckschwein, echt.
ดูใกล้ๆตรงนี้นะ
นั่งกินกับลูกสาวค่ะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นไก่เนาะ
Denkst du was?
อืม มื้อนี้อ่านข่าว อัน
Kann man so dumm
มาเว้ากันเรื่องการข่าวเนาะ
Kann man ganz nicht
อ่านข่าวอยู่นี่
unfähig bis ins Letzte.
ผู้หญิงไทยคือ ฆ่าตายอยู่อังกฤษนะคะอยู่ลอนดอนนะ
หืม
อือฮึ
จริง
มันการละโตน
จริงเหรอ
เพิ่งย้ายมาอยู่กับผัวแต่บ่ถึงปีค่ะ
Die mindeste Aussage hier drin, die mindeste.
หืม
ไปถูกฆ่า
Schwachkopf wäre der richtige Ausdruck dafür.
ตายถูกทุบหน้านี่เละเบิด
Schwachkopf wäre der richtige Ausdruck für diese Scheiße, die er da macht.
ญาติก็บ่มีอยู่อังกฤษอยู่ลอนดอนนะคะแล้วก็บ่มีคนไทยที่รู้จักเลยเพราะว่าพี่เขาเพิ่งย้ายมาเนาะ เขาเจ้าคาดว่าสามีเป็นคนลงมือ ร่วมกับหมู่เป็นคนลงมือฆ่าเพราะว่าเพราะว่าอันพอเรามาอยู่นี่ปุ๊บสามีก็หนี กลับโรมาเนียสามีเป็นคนโรมาเนียค่ะ
Das ist so ein dummer Schwachkopf.
อืม
Das ist so ein dummer, dämlicher Schwachkopf. Kann man nicht anders sagen, so Idiot.
ปล่อยให้เราอยู่ผู้เดียวนะอยู่กับอพาร์ตเมนต์ อื
Unfähig bis ins Letzte, der schwach ist. Aber was willst du machen?
อยู่ลอนดอนนะคะ
Du bist zu dumm zum Scheißen, du Idiot.
เป็นใจที่โตนคุณ คนที่คานั่นก็เป็นหมู่กันนะ เห็นเป็นหมู่กันในเฟซอะค่ะ อายุแค่สิบเก้าปี อืม คาดว่าน่าสิเมายาน่ะคิดว่า แต่ผู้สามีผู้หญิงนั่นหนีกลับประเทศ มันก็น่าสงสัยอยู่เด้เนาะ นี่แหละค่ะ ติ๊กถึงเตือนว่า สิคบไผสิคุยกับไผให้เบิ่งให้ดนๆ ดูให้มันจริงจัง ขึ้นมาเที่ยวมาเยี่ยมเขาก่อน แล้วค่อยตัดสินใจมาอยู่ค่ะ ศึกษากันก่อนว่าอยู่กันได้บ่ ถ้าบ่ไหวก็ถอยออกค่ะ บ่ต้องไปต่อ คนเฮาบ่แน่นอนเนาะ เขาไปหาเฮาอยู่ประเทศเฮาเขาอาจจะดีก็ได้ เพราะเฮาย้ายมาอยู่นำเขาเอาแต่แท้แล้วอาจจะบ่แม่นอย่างที่เฮาคิดก็ได้เด้อค่ะ ฉะนั้นคิดดีๆเนาะซุมื้อนี้ โควิดก็ระบาด คนมันเครียด มันก็เฮ็ดได้ทุกอย่างอะค่ะ บ่ว่าสิเป็นไทยเป็นต่างชาติหรือเป็นประเทศใด ความเครียดมีทุกคนค่ะ <laughs> ใหญ่มาก <coughs> ความเครียดมีทุกคน ฉะนั้น ขอเตือนเลยนะคะ สายฝอ ดูให้ดี อย่าไหวนะคะ ทุกคนเนาะ แม้แต่โตติ๊กเอง ติ๊กก็ระวังโตคือกัน นะคะ คนเฮาคนสิตายก็ไปตายอยู่บ้านเมืองเจ้าของค่ะ คุยออนไลน์ซุมื้อนี่ก็น่ากลัวเด้อค่ะ อืม สแกมเมอร์ก็มาในหลายหลายรูปแบบซุมื้อเนี่ยมาแบบว่าเออฮักเฮาส่งให้เฮาจริงจะเอาเฮาจริง แต่ว่าเอาไปขาย นะคะ มีหลายคนที่เจอแบบนี้ฉะนั้นระวังบางคนคบกันดูดีพอกลับมาอยู่ประเทศเขา ดีในช่วงหนึ่งพอมีปัญหามาเอาทำร้ายร่างกาย ก็มีค่ะ แต่ว่าจะเจอแบบใด เจอคนดีก็ดีคนดีก็มีค่ะ ปะปนกันไป บ่ว่าประเทศใดคนดีมีเบิดทุกคนนั่นแหละค่ะมันก็ปะปนกันไปเนาะ ฉะนั้นเบิ่งดีๆเด้อค่ะเดี๋ยวความเป็นห่วง คนที่จะเดินสายฝอนะคะ บ่แม่นว่าเออเขาสิพามาก็สิอยากมาอย่างเดียว ศึกษาให้มันถ่องแท้ค่ะ ชีวิตเฮาทั้งชีวิตเด้อค่ะ อย่าฝากไว้กับ สิ่งที่เราบ่รู้ในอนาคตข้างหน้า เบิ่งข่าวแล้วก็สงสาร มาอยู่หาดบ่พอปีซ้ำ อยากทางไทยคือสิแบบโอ้ยเนาะ พี่เราอายุสี่สิบสามปีค่ะ ให้เบิ่งข่าวเนาะคนไทยหน้าตาก็ดีจังเด้ บ่แม่นคนผู้ร้ายอะ ผัวเราน่ะเป็นคนโรมาเนียค่ะแต่ว่าเพิ่งย้ายมาอยู่อังกฤษ มาอยู่ลอนดอน เขาว่าหม้องที่เราอยู่มันเป็นอันอิหยังนะ เขตบ่ปลอดภัยจั่งซี้นะ มีต่างชาติอยู่หลายแบบแขกพวก รัสเซียพวกจั่งซี้แบบปากีสถานจั่งซี้นะ มาอยู่หลายว่าซั่น ถึงสิเขตใดเราก็ต้องเนาะผู้เป็นผัวมาอยู่เอามาแล้วก็ต้องดูแลรักษากันตั่วเนาะอันนี้ นี่กับประเทศแบบว่า มันจะมีเอี่ยวขานกันบ่จักเนาะแต่จับได้เนี่ยคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี อือฮึ เป็นคนที่หูจักกันด้วยซ้ำไป เฮาก็บ่คิดแล้วนะว่าเขาสิฆ่าเฮา แต่ว่าเป็นหมู่เนาะ นั่นล่ะค่ะก็นั่นฝากไว้นะคะให้คิดทุกคนเนาะ คิดดีๆ คุยหนูคุยได้ค่ะแต่ว่าเบิ่งดีๆ คลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ตำบักหุ่งค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย